สวัสดีครับ ต้อนรับสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ ประจำวันพุธที่ 28 ตุลาคม 2563 นะครับ วันนี้อยู่กับเรา 3 คน ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และการตัวหน้าล่าข่าวแมนยูครับ
หัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ เป็นวิกฤตแนวรับของลิเวอร์พูลเลยครับ เมื่อเกมล่าสุดฟาบินโญ่
ครับ
ที่ปกติไม่ใช่เซนเตอร์อาชีพ แต่ต้องไปเล่นเซนเตอร์ชั่วคราวเพราะมาติปเจ็บฟานไดเจ็บ
ครับ
แต่เผอิญครับฟาบินโญ่เจ็บจากเกม UCL นัดล่าสุดอีกทำให้แนวรับลิเวอร์พูลเข้าขั้นวิกฤต
ครับผม
เดี๋ยวมาคุยกันนะครับว่าวันนี้ลิเวอร์พูลต้องหาทางแก้ไขปัญหายังไง
เออ
กับสภาพทีมที่เป็นแบบนี้นะครับแต่ก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนนะครับ
ครับ
เครื่องสำรองไฟเซอร์คอนนั่นเองครับ
เปิดเสียงหน่อยนี่นะครับผม
อ๋อ
ตอบโจทย์ทุกความต้องการงานสำรองไฟด้วยเซอร์คอนนะครับผู้ผลิตและจัดจำหน่ายเครื่องสำรองไฟที่มีคุณภาพครับมาตรฐานระดับสากลด้วยประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะครับ UPS ยอดนิยมที่มียอดขายอันดับหนึ่งในออนไลน์ครับหาซื้อได้ง่ายๆที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายซิเน็กทั่วประเทศนะครับร้านบานาน่าทุกสาขาห้าง
ครับ
Power Buy Office Mate ทุกสาขา Lazada Shopee JD Central Office Bay และ Shop at 24 นะครับ
โอ้โห หาได้ง่ายมากเลยนะ
ถูกต้องครับนะแล้วก็ขออนุญาตโปรโมททางด้านนี้หน่อยครับโปสเตอร์ทีมดังจากลีกยุโรปนะฮะ
ครับ
สุดปังครับรวมโปสเตอร์ทีมดังนะฮะมากันจุกๆทั้งพรีเมียร์ลีกเกาโชเซเรียอาบุนเดสลีกาลาลีกาและก็ลีกเอิงนะครับครบทุกแมตช์อัดแน่นทุกข้อมูลนักเตะและสโมสรนะครับตอนนี้ก็ราคา 40 บาท ค่าส่ง 10 บาทต่อแผ่นนะครับคุ้มจริงๆไม่ได้โม้นะจ๊ะสั่งซื้อผ่านทาง LINE @Siamsport Shop ได้เลยนะครับ
ครับผม
ยังไม่หมดเท่านั้นครับ เรามีสุดยอดแมกกาซีนลูกหนังเพื่อคอบอลตัวจริงครับ ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลเจนด์กำเนิดตำนานปีศาจแดง บาเยิร์นมิวนิกเอ็กซ์ตร้าคู่มือพรีเมียร์ลีก 2020-21 แล้วก็คู่มือบิ๊กโฟร์ลีกยุโรปฤดูกาลนี้เช่นกันสามารถสั่งซื้อได้ช่องทางเดียวกันครับ LINE @Siamsport Shop นั่นเองนะครับ
ครับ
นะฮะ
มาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะครับเราก็ต้องมาดูถึงอาการบาดเจ็บของฟาบินโญ่ก่อนว่าเขาเจ็บตำแหน่งไหนแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อลิเวอร์พูลแค่ไหน
ใช่ ใช่ครับ ไปดูรายละเอียดของอาการบาดเจ็บนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะมิดทิลแลนด์ 2-0 เมื่อคืนนี้นะครับ
ครับ
ฟาบินโญ่เนี่ยมีจังหวะกล้ามเนื้อแฮมสตริงกระตุกในช่วงการวิ่งล่าสุดนะครับ
ครับ
โดนเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาที 27 เลย เจอเก้นคล็อปเขาบอกว่าจริงๆ
โอ้
ถ้าจะฝืนเล่นต่อก็พอฝืนได้แต่มัน sprint ไม่ไหว
วิ่งวิ่งเร็วๆไม่ไหว
วิ่งเร็วๆไม่ไหว แล้วมันเป็นความเสี่ยงครับ
ใช่
เป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟก็เลยถอดออกดีกว่า
คือมันต้องเจอต้องดวลกับกองหน้าแล้วคุณวิ่ง sprint ไม่ได้นั่นแย่แล้ว
ใช่นะครับเปลี่ยนออกไปซึ่งว่ากันตามแพทย์แล้วนะครับ
<laughs> ถูกต้อง
อาการบาดเจ็บแฮมสตริงเนี่ยมันมีหลายระดับนะครับ ตอนนี้ตอนที่เราอัดรายการกันอยู่เนี่ยยังไม่ทราบผลสแกนของฟาบินโญ่ว่าเป็นยังไง
อืม
แต่โดยปกติแล้วนะครับ hamstring ถ้าเกิดแบบเบาสุดๆนะ
มันจะเป็นระดับ1
ครับ
2 3มันเป็น tear ฉีกขาดแค่ไหน
ใช่
ต่ำสุดๆประมาณ1สัปดาห์
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นระดับสูงเนี่ยบางทีแตะ1เดือนได้เหมือนกันนี่คือความเสียหายของลิเวอร์พูลที่เกิดขึ้นกับฟาบินโญ่และเจอร์เก้นคล็อปบอกเลยว่าอาการบาดเจ็บของฟาบินโญ่อยากให้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เกิดขึ้นกับทีมเลย
ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะซึ่งสถานการณ์ตอนนี้บอกว่าซวยมากนะครับเท่ากับอย่างน้อย3นัดข้างหน้า ลิเวอร์พูลอาจจะเหลือเซนเตอร์ senior แค่2คนเท่านั้นในทีมนะครับก็คือ 1โจโกเมสแล้วก็
ครับ
อืม
2โจเอลมาติปแต่ว่าความฟิตของโจเอลมาติปก็ยังคงคลุมเครืออยู่ไม่รู้จะฟิตร้อยขนาดไหนนะฮะเรามาดูเกมที่คาดกันหน่อยครับว่าฟาบินโญ่จะพลาดลงเล่นนะครับเอาแบบคาดว่าต่ำสุดแล้วก็สูงสุดนะ
ครับ
อ่า
3เกมแรกเนี่ยต้องเจอกับเวสต์แฮมนะครับในบ้านในพรีเมียร์ลีกนะฮะ
ตรงที่เราไฮไลท์สีเอาไว้นี่คือขั้นต่ำครับ
ถูกต้อง ใช่ครับแล้วก็มีทางด้านของเจออตาลันต้านะครับไปเยือนใน UCL ด้วยอันนี้ก็เกมใหญ่แล้วก็มีทางด้านของไปเยือนแมนซิตี้เกมใหญ่เหมือนกันโอ้โห3เกมแรกนี่ก็น่วมแล้วนะฮะ
อุ้ย คือมันเป็นช่วงเวลาที่มีเกมกลางสัปดาห์ต่อเนื่องกันด้วยมันเลยเสียไปถึง3นัด
ใช่ครับหลัง
แม้ว่าจะเป็นขั้นต่ำ
ถูกต้องหลังจากนั้นก็มีเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ครับเปิดบ้านเจออตาลันต้ามีไปเยือนไบรตันแล้วก็มาเจออาแจ็กซ์ในบ้านในแชมเปี้ยนส์ลีกเหมือนกันนะฮะ
อืม โอ้โห
คือมันจะมีพักเบรกทีมชาติด้วยนะหลังเกมกับแมนซิตี้
ถูกต้อง
นี่ก็ทุ่นกำลังไปได้หลายนัดอยู่เหมือนกันไม่อย่างนั้นนี่สมมติถ้าเจ็บอย่างหนักเนี่ย
แต่ผมว่า ใช่
มันจะนานกว่านี้อีก
นะผมว่าเข้มหลายเกมอยู่
มันจะหลายนัดกว่านี้แต่นี่ยังดีว่ามีเบรกทีมชาติมาคั่นเอาไว้
คือถ้าไม่มีเบรกทีมชาติเนี่ยเผลอๆทะลุ6
นะฮะ
7 8นัดได้เลยนะ
แต่อันนี้ย้ำอีกทีนึงกรณีที่มันหนักนะครับซึ่งไม่แน่อาจจะแค่3นัดก็ได้
อืม อืมอืม
อาจจะแค่แป๊บเดียวแล้วหายกลับมาก็ได้สำหรับมาฟาบินโญ่
ครับ
ใช่ปัญหาก็คือตอนนี้ฟานไดที่เป็นตัวหลักก็เจ็บอยู่แล้วเจ็บยาวด้วยนะครับมีโอกาสจะปิดทั้งฤดูกาลเหมือนกันส่วนฝั่งความฟิตของมาติปเนี่ยก็ผีเข้าผีออกนะครับเกมกับเวสต์แฮมก็ยังต้องลุ้นอยู่ว่ามาติปจะลงไหวไหมซึ่งก็จะเหลือแค่โกเมสคนเดียวเท่านั้นในตอนนี้เลยนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งถัดจากโกเมสไปเนี่ยก็จะเป็นดาวรุ่งแล้ว
ครับ
ว่ากันตามตรงนี้ก็คือวิกฤตจริงๆถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตามแต่ว่าช่วงนี้บอลมันถี่ครับก็ต้องพยายามหาตัวแทนของฟานไดและก็ทางด้านฟาบินโญ่ให้ได้ในช่วงนี้นะครับ
ครับ
อ่ะ ข้อต่อไปเนี่ยมันก็คือสถานการณ์ที่อาจจะตกมาถึงดาวรุ่งนะโค้ชแอค
นะครับ ครับผมก็แน่นอนครับสถานการณ์พอมันเป็นแบบนี้ถ้าเอาในเบื้องต้นก่อน เมื่อ ฟานไดค์ไม่อยู่เมื่อฟาบินโญ่ไม่อยู่แล้วก็อาการของมาติปเนี่ยเป็นคนที่เดี๋ยวผีเข้าผีออก
อืม
ใช่
ครับ
เดี๋ยวกลับมาเล่น1นัดเดี๋ยวหายไป3นัดคือเรื่องของความฟิตไว้เนื้อเชื่อใจไม่ได้
ใช่ ครับ
ก็จะต้องไปตกมาถึงดาวรุ่งแล้วซึ่งถ้าดูจากล่าสุดเป็นเจ้าหนูคนนี้ครับลีสวิลเลียมที่ได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่าดาว
อ๋อ
อืม
รุ่งคนอื่นๆเลย
ครับ
นะครับ เน้นกว่า ดีกว่าคนอื่นๆเลยนะครับก็คือได้ลงเล่นโอกาสตั้งแต่เกมลีกคัพ
อืม
เกมลีกคัพเนี่ยได้ลงเล่นไป2นัดในเกมที่เจอกับลินคอนแล้วก็เจอกับอาร์เซนอลลงเล่นตัวจริงเลยนะครับ
ครับ
นะครับ
นะในขณะที่เกมยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอาแจ็กซ์ได้ลงเล่นไป2นาทีสุดท้ายในช่วงนาทีที่88แล้วก็ในเกมล่าสุดกับมิดเทิลแลนด์เนี่ยก็คือแทนฟาบินโญ่โดยตรงเลยก็เล่นไปประมาณ60กว่านาที
โอ้
เรียกได้ว่าโอกาสมาถึงเจ้าหนูนี่แล้วก็รูปร่างสูงใหญ่เล่นก็ดูมีแววใช้ได้อยู่
อืม ดูภาพนี้สิ
เทียบกับคล็อป
นะตัวสูงกว่าเจอร์เก้นคล็อปครับ
นะฮะ
นะ
โอ้
น่าจะ190ปลายๆ
อืม
นะอายุ 19เท่านั้นเอง
ซึ่ง มองในแง่ดี หลายๆครั้งมันก็มีนะที่สถานการณ์สร้างวีรบุรุษคุณอาจจะได้เซนเตอร์ที่ดีโดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินซื้อ
ครับ อืมอืม
มันเป็นไปได้นะ
ใช่
แล้วก็รอให้คนอื่นกลับมารอให้ฟาบินโญ่กลับมารอให้มาติปกลับมาฟิต
อือฮึ
ซึ่งมาติปอาจจะฟิตก็ได้ใครจะไปรู้แต่ อันนั้นคือในแง่ที่ดีแต่ถ้าแง่ที่ไม่ดีก็คือเราก็ยังไม่รู้ว่าเจ้าหนูนี่
ครับ
จะสามารถยืนระดับสูงได้แค่ไหนมันต้องรอลุ้นอ่ะ
ใช่ใช่เพิ่งจะขึ้นมา
สำคัญคือถ้าเจ็บแบบนี้ผมว่าเกณฑ์วัดได้ดีที่สุดคือต้องรอดูเล่นพรีเมียร์ลีกนี่แหละ
นะฮะ
เพราะว่าว่ากันตามตรงคือเจอกับมิดทิลแลนด์ถึงแม้จะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแต่ว่ามันก็ยังมีบททดสอบรออยู่ในอนาคต
ถูกต้อง
ยังมีเครื่องหมายคำถามตั้งมาอยู่คือแววของเจ้าหนูวิลเลียมส์เนี่ยดูดีนะหน่วยก้านก็ดีแล้วก็เหมือนที่โค้ชแอคบอกว่าได้ลงเล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว
ครับ
ครับ
แต่ผมว่าบทพิสูจน์ของจริงคือนัดต่อไปที่จะเจอกับเวสต์แฮม
ครับ
เจอกับพวกมิคาอิลอันโตนิโอพวกนี้
คือมันก็ยังมีโอกาสเป็นมาติปลงเล่นนะแต่แค่ระยะยาวเราก็ไม่รู้แต่ถ้ามาติปยังไม่ทันอีกในสุดสัปดาห์นี้มันก็ต้องเป็นลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมก่อนไง
อืม ครับ ใช่ใช่
แล้วเท่าที่โค้ชแอคดูส่งเป็นไงบ้างพอไหวไหมลิสวิลเลียม
หมายถึง ใช้ได้ครับรูปร่างใหญ่ลูกอากาศเนี่ยไม่ห่วงเลย
อืม
ลูกบนพื้น ก็ดูดีนะแต่แค่ว่าที่ลงเล่นในที่ผ่านมาเนี่ยกับมิดทิลแลนด์ผมว่ามิดทิลแลนด์ก็ยังไม่ใช่ทีมระดับท็อปที่จ
ใช่ใช่
ก็จริ
ะ
ใช่
ง
มาสร้างความปั่นป่วนให้กับลิเวอร์พูลได้เยอะเกมเจอกับอาแจกก็ท้ายเกม
อ่า
เกมเจอกับอาร์เซนอลลีกครับมันก็เป็นชุดที่
ลีครับ
rotation กันทั้งคู่แล้วเจอกันมันก็ยังไม่ได้วัดกันขนาดนั้น
อืมอืม
อืม
อ่าฮะ
นะครับ
เกมกับลินคอนก็เป็นทีมระดับลีกวัน
จริง
เห็นไหมครับมันยังไม่มีระดับสูงให้พิสูจน์เขาอาจจะดีก็ได้แต่แค่ว่าให้ถามตอบตอนนี้ถ้าให้ผมบอกว่าโอ้ยสบายทดแทนได้แน่นอนอันนี้มันจะเป็นการแบบ
อือฮึ
เดาสุ่ม 4สุ่ม5ไปอ่ะมันต้องรอดูไง
มั่นใจเกินไปหน่อย เออ ครับผมนะ
ผมถามข้อแรกอีกข้อหนึ่งมันมีโอกาสไหมที่ลิเวอร์พูลจะแหวกโผกันนั้นคือเอาคนที่เล่นตำแหน่งอื่นถอยลงมายืนเซนเตอร์อย่างเช่นจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
มันเคยมี ไวนาดุมยังเคยเล่นเซนเตอร์มาแล้วเลยแล้วก็เฮนโดแต่ผมมองว่ารอบนี้ไม่ใช่
เออ อืม
เพราะว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเขาต้องถอยเฮนโดมาเล่นแล้วในช่วง2เกมหลังเวลาก่อนจะใช้ลิวิลเลียมถูกไหมครับ
อือฮึอือฮึอือฮึ
เออก็จริง
แต่แสดงว่าไม่ใช่คล็อปพูดไว้ชัดเจนว่าเรามี ฟันไดโกเมสมาติดเป็นเซนเตอร์3คน
ครับ
อืม
มีฟาบินโญ่เป็น backup คนที่4และมีดาวรุ่งเจ๊คล็อปใช้คำว่าดาวรุ่งเลยแสดงว่า
อืมอืม
โอกาสจะไปถึงดาวรุ่งก่อนที่จะไปถึงเฮนโดก่อนจะไปถึงคนที่เคยเล่นเป็นตัวทดแทน
เหมาะสมกว่า
เท่ากับว่าหนนี้เจอเคนคล็อปน่าจะเอาตำแหน่งถนัด
ใช่
ก่อนประสบการณ์
ใช่ครับ
นะฮะโอเคคำถามต่อมาครับเมื่อเห็นสภาพทีมเป็นแบบนี้แล้วตัวหลังเจ็บหลายคนเซนเตอร์ทางนั้นเลยแถมโปรแกรมก็มาถี่มากๆลิเวอร์พูลเนี่ยคำถามคือควรจะลงตลาดในเดือนมกราคมนี้เลยไหมนะครับประเด็นสำคัญเลย
ถูกไหม อืม
การที่จะดันดาวรุ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็มีผลดีก็จริงก็คือได้ใช้เด็กในทีมที่ไม่ต้องซื้อใหม่แต่อาจจะเสี่ยงเกินไปหรือเปล่ากับโปรแกรมที่มันก็อาจจะหนักหลังจากนี้โค้ชแอค
ครับ
นะก็เป็นสิ่งที่เป็นเรื่องเสี่ยง
ตกเป็นข่าวกับหลายคนนะครับลิเวอร์พูลช่วงนี้ก็มีทางด้านของโอซันคาบักดาโยบาเมกาโน่นะฮะ
ใช่ คือเอาสองคนนี้ถ้าเรานับที่เราพูดอยู่อ่ะมันเริ่มมีข่าวกับสองคนนี้แต่จริงๆมันอาจจะมีคนอื่นด้วยก็ได้ที่อยู่ใน
ใช่
อืม
list รายชื่อแต่ว่าสองคนนี้แน่นอนก็น่าจะอยู่ใน list รายชื่อที่ลิเวอร์พูลเล็งเหมือนกันเพราะเจมส์เพียสก็เคยบอกมาดูคนนี้ก่อนครับในภาพก็คือไดโยอุบาเมกาโนอันนี้แน่นอนเนื้อหอมแล้วก็ฝีเท้าแน่นอนจัดจ้านอยู่แล้วถือว่าเป็นตัวที่น่าจับตามอง
ใช่ อืม
ครับ
ครับ
เช่นเดียวกับโอซานคาบักแต่ถ้าถามถึงราคาโอซานคาบักดูจะถูกกว่า
อืม
นะครับตามข่าวเนี่ยก็คือชาวเก้งต้องการสัก30 ล้าน แต่ว่าลิเวอร์พูลก็มีข่าวเหมือนกันว่าเอ้ยขอลดเหลือสัก20 ล้านได้ไหมอันนี้คือตามข่าวซึ่งยังไม่รู้ว่ามีมูลเท็จจริงแค่ไหน
ครับ
นะครับส่วนดาโย อูปาเมกาโน่เนี่ยมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่40 กว่าล้านยูโรแต่ค่าฉีกสัญญานี้จะพร้อมให้ใช้เนี่ยมันต้องซัมเมอร์หน้าดังนั้นถ้าซื้อมกราคมคงไม่ได้ราคานี้
ใช่ คงถูกโขก
และคงต้องเจรจาถูกโขกสับพอสมควรแต่ว่า
ใช่
ผมก็กำลังมองว่ามันก็อยู่กับความต้องการของลิเวอร์พูล
อืมอืม
ว่า ถ้าเกิด มันมีปัญหาแล้วสมมติหลังจากนี้ มาติดเจ็บคนนู้นเจ็บโกเมสเดี๋ยวสลับเจ็บบ้าง
อืมอืม
ครับ
มันไม่แน่นะเพราะมันเป็นยุคโควิด -19 ที่ฟุตบอลมันเตะกันแบบที
ถี่มากถี่มาก
อ่ะ ถ้าเป็นทรงนั้นผมว่าต่อให้ต้องทุ่มอูมาเมกาโน่ 50-60 ล้าน มันก็ไม่แน่ว่าลิเวอร์พูลอาจจะทุ่มนะถ้าเขามองแล้วว่ามันเป็นวิกฤต
เพราะถ้าเกิดมันวิกฤตถึงขั้นฟอร์มทีมเกมรับหลุดอย่างหนักเนี่ยมันมีโอกาสถึงขั้นเสียแชมป์ได้เลยไง
ใช่ ใช่ แต่ถ้าอยู่ดีๆลิวิลเลียมเล่นดีว่ะ
เออ
แบบทดแทนได้เลยมาติดกลับมาฟิตโกเมสฟิตปังฟาบินโญ่ฟิตปังไม่เจ็บ
อืม
ผมว่าถึงตอนนั้นลิเวอร์พูลก็อาจจะแบบไม่ได้กังวลอะไรมากมายเมื่อตอนถึงเดือนมกราคมนะแต่ถ้าถามเอานะชั่วโมงนี้เลยผมเคยพูดไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
อืม
ไม่ซื้อ70ซื้อ30ผมคิดว่าสโมสรคิดแบบนั้น
ตอนที่ฟันไดเจ็บแค่คนเดียว
อืม
ใช่เพราะยังมองว่ามันต้องรอดู2เดือนก่อนแต่พอมาเห็นลักษณะการเจ็บของฟาบินโญ่มันเริ่มแบบระส่ำแล้ว
ครับ มาติดอีก
ผมว่า มันเริ่มแบบว่าไม่ซื้อ50 50แล้วอะ
เออ
ไม่ซื้อ50ซื้อ50แล้ว
เริ่มชัดขึ้น
ถัวเฉลี่ยมากขึ้นแล้ว
แล้วโค้ชแอคอยากให้ออกทรงไหน ซื้อดีกว่าหรือว่าเอาพึ่งดาวรุ่งดีกว่ากัดฟันไป
คือ ถ้าซื้อผมอยากให้ซื้อดีๆไปเลยผมไม่อยากให้ซื้อแบบดะๆแบบว่าซื้อมาเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าผมไม่ชอบแบบนั้นแล้วผมเชื่อว่าทีมงานลิเวอร์พูลก็ไม่ทำแบบนั้นด้วย
อืม
ถ้าซื้อเขาจะซื้อคนที่ใช้จริงๆในอนาคต ก็จะเป็นพวกตัวเลือกเหล่านี้ที่มีข่าวแหละนะครับ
ดาโยไป
ถ้าเลือกได้ผมเลือกดาโยอุปาเมกาโนแต่ถ้า รู้ดีว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาเหมาะสมที่จะซื้อถ้าสมมติคนอื่นๆมันสามารถทดแทนได้ถ้าเห็นลิวิลเลียมเล่นดีมาติดไม่เจ็บโกเมสเล่นดีรักษามาตรฐานแบบนี้
อืม
ฟาบินโญ่ก็อยู่เนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาฟาบินโญ่ก็ไม่ได้ไปนานขนาดนั้น
อืม
มันอาจจะมีมุมที่ดีที่มันรออีกนิดก็ได้
อ่าลุ้นให้ดาวรุ่งเล่นดีแล้วกัน
มันก็ไม่แน่
ถ้าในมุมของผมผมรู้สึกว่า กรอบเวลาอาการบาดเจ็บของฟาบินโญ่อะ ต่อให้มองเป็นขั้นต่ำหรือระยะยาวนะครับเขากลับมาลิเวอร์พูลก็ยังซื้อใครตอนนั้นไม่ได้อยู่ดี
ใช่
เพราะตลาดเปิดมกราแต่นี่คือช่วงปลายเดือนตุลาคมอยู่กลับมาสมมติช้าสุดเลยนะ
ใช่
ต้นธันวาคม ก็ยังซื้อใครไม่ได้อยู่ดี
อืม
ผมเลยคิดว่าในเมื่อยังซื้อใครไม่ได้อะทางแก้ระยะสั้นตอนนี้คือใช้ที่มีไปก่อน
ถูกต้อง
ใช้ที่มีไปก่อนแล้วถ้าเกิดว่าฟาบินโญ่กลับมาอย่างน้อยๆถ้าเกิดเซนเตอร์อยู่กันครบนะก็จะเป็นฟาบินโญ่เป็นโจโกเมสเป็นโชเอลมาติปต้องรักษาแล้วก็ถนอมร่างกายนักเตะให้ดีอาจจะใช้สามคนนี้ยื้อไปก่อน
ครับ
เพราะว่าเฟอร์กิลฟันไดถ้าเกิดว่าไม่ได้เจ็บ ถึงขั้น ยาว1ปีสมมุติถ้าเกิดว่าเขาสามารถฟื้นฟูร่างกายได้เร็วอาจจะเหลือแค่
อืม
6-7 เดือนบางทีอาจจะกลับมาทันก่อนปิดฤดูกาลผมก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะดูแบบสถานการณ์แบบเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือน
ครับ ใช่
เผลอๆลิเวอร์พูลที่ผ่านมาปกติเป็นทีมที่ไม่ค่อย panic buy อยู่แล้วถูกไหมแต่หนนี้ผมว่าไม่แน่ผมว่าถ้าเกิด
ครับ
ตุลาดีพฤศจิกาดีธันวาดีแต่ผ่านไปถึงกลางมกราลิเวอร์พูลฟอร์มไม่ดีขึ้นมา
นั่นน่ะสิ
ผมว่าอาจจะเปลี่ยนใจได้แต่ท้ายที่สุดผมว่าท้ายที่สุดนะ
ครับ
ลิเวอร์พูลอาจจะลองยื้อไปก่อนเพราะผมว่าเป้าหมายของลิเวอร์พูลผมเห็นด้วยกับโค้ชแอ๊กตรงที่ว่าเขาไม่ค่อยซื้อตัวมั่วๆถ้าเอาคืออย่างดาโยอุปาเมกาโนถ้ารอจนถึงช่วงซัมเมอร์
อืม
มันฉีกสัญญาได้45ล้านยูโรแล้วผมว่านักเตะถ้าให้พูดถึงลิเวอร์พูลถามว่าเขาสนใจย้ายทีมไหมมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันถ้าเกิดมันยื้อแล้วได้ผลได้อุปาเมกาโนซัมเมอร์เกมรับของลิเวอร์พูลปีหน้าก็จะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดเล่นไปสักพักหนึ่งโหมันไม่ไหวว่ะ
นั่นดิ
พฤศจิกาฟอร์มไม่ดีธันวาคมไม่ดี
เอาไม่อยู่แล้ว
ผมว่าอุปาเมกาโนเนี่ย ลิเวอร์พูลก็ยังซื้อไม่ได้เลยนะ
อืม
เพราะผมว่ามกราคมยากมากครับที่ไลป์ซิกจะยอมปล่อยผมว่าถ้าเขาเสียเขาก็ต้องเสียช่วงซัมเมอร์หวยอาจจะไปออกที่โอซันคาบักก็ได้
ใช่ ดู
อืม
ถ้ามองถึงคนที่มีโอกาสซื้อได้มากกว่าในเดือนมกราคม
เป็นไปได้มากกว่า นะ คนแรกผมมีคนหนึ่งแนะนำสูงชะลูดเลยผอมแล้วก็แบบมีความยาวอะ
คริสมอลลิง คริสมอลลิง
ให้เขาไปโรม่าเถอะผมให้ดีวอกโอลิกี้เป็นไง
อ๋อ
เขาก็อยู่ในทีมอยู่แล้ว
ก็ลงมาเล่นเป็นเซนเตอร์ไง
ให้เขานั่งอยู่เฉยๆเถอะ นะ
<laughs> โถนะครับ
นั่งอยู่เฉยๆแล้วเขาทำสิ่งดีๆให้กับทีมไหม
ใช่ใช่ก็ มีเขามันก็เหมือนมีเครื่องราง
ผมนึกถึงอย่างหนึ่งคนนะ
อะไรสิ่งดี
อะไรครับ
อยู่เฉยๆนิ่งๆก็ดีเหมือนกันคืออะไรรู้ไหม
ๆมันสำรองไฟได้คืออันนี้เหรอ
เซอร์คอนนั่นเองครับนี่ครับโอ้โห
นี่ไงฮะ เครื่องสำรองไฟเซอร์คอนครับเรามีรุ่นพิเศษมาแนะนำก็คือเซอร์คอนรุ่น พีไอ นะครับ Gaming UPS ตัวเจ๋งสุดล้ำครับรุ่นใหม่ล่าสุดจ่ายไฟแบบ Pure Sine Wave นะครับเพียงเข้าไปที่แฟนเพจของ ZIRCON UPS
ครับ
แล้วแจ้งโค้ด ZIRCON SPORT ครับตลอดเดือนตุลาคมนี้รับทันทีส่วนลด500 บาทนะครับหรือว่าโทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 029707575 ครับโปรโมชั่นนี้จำกัดเพียง100 ท่านแรกเท่านั้นด่วนครับเพราะว่าของดีมีจำนวนจำกัดนะฮะทางเรื่องอย่างชาญฉลาดต้องเครื่องสำรองไฟเซอร์คอนนั่นเองครับ
ครับ
แล้วก็ฝากทางด้านของโปสเตอร์นี่นะครับทีมดังจากลีกยุโรปด้วยนะฮะสุดปังครับรวมโปสเตอร์ดังจากลีกยุโรปมากันจุกๆทั้งพรีเมียร์ลีกเกาโชเซเรียอานะครับบุนเดสลีกาลาลีกาและก็ลีกเอิงนะครับครบทุกแมตช์อัดแน่นทั้งข้อมูลนักเตะและสโมสรสำหรับคอบอลตัวจริงครับราคาตามภาพเลย40
นะ ครับ
บาทนะครับค่าส่ง10 บาทต่อแผ่นเท่านั้นคุ้มมากๆติดต่อไปสั่งซื้อได้ที่ LINE @Siamsport Shop หรือว่าสแกน QR Code ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ยังไม่จบเท่านั้นครับ Siamsport ของเรามีแมกกาซีนเอาใจคอบอลตัวจริงด้วยครับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลเจนด์ผมเห็นในเซเว่นก็มีขายนะครับ
อืม
ใช่
บาเยิร์นมิวนิกเอ็กซ์ตร้าฉลองแชมป์ยุโรปกันหน่อยบิ๊กโฟร์ลีกยุโรปนะครับแล้วก็มีคู่มือพรีเมียร์ลีก 2020-2021 ด้วยนะครับสั่งซื้อได้ที่เดียวกันเลย add ไลน์ Siamsport ช็อปหรือว่าสแกน QR Code ก็ได้เช่นกันนะครับ
นะครับฝากด้วยครับผม
นะนี่คือทั้งหมดของรายการ Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทาง Siamsport ด้วยนะครับช่วงนี้เรา3คนและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ